สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าป้ากับพี่คนเมืองเหนือเจ้าวันนี้เฮาถ่ายกันที่เมืองไทยเจ้าอยู่ที่ลำปางบ้านแม่พี่ยุ้ยเจ้าวันนี้เฮาจะมากินนะเจ้าวันนี้แม่พี่ยุ้ยย่างมกแมงมันเจ้า ปะเท่าธรรมโมสังโฆเอาเตะวาเต
เอาล่ะ พาไปวัดด้วยนะ ออกเลยกะก่อย
เตะเลยกลับป่ะ
ออกนี่เอานี่ยันนี่ออกนะ
เออเอากับใจกลางกันนี่มกมามกมกใหม่ๆซิงๆเลย
นี่ อ๋อศูนย์เปาะกันเนี่ยนี่
ปอกเลย
เออ
เอาอย่า
นี่ครับเชียงน่ะ
ปา
นี่
ด ดูว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันจะตกใส่ เออเสียของกันเนาะตกใส่ไปได้ยังไงเนี่ย
ดอกเหรอ
โอ
ไก่ก็มีว่ะ
้เน้นๆเลยเคาะกับป่อเคาะ
โอ้แดดก็มารุนแรงตอนนี้เนาะ
เออแดดก็มาเนอะ
แดดล่วงละ
แดดก็ล่วงดู เลียบ่อีลำเลีย
เอาจางมันพอ
ว่าเดี๋ยวเข้าคนเนื้อเจ้านี่นะเอาเก็บไว้ก่อนเนาะ มาเอาปั้นให้เจ้าจีก่อนกะ
หยอกหยอก เจ้าตีกันเอา
มา เอาบ้านเฮาเจ้าจีกันอ๋อ
เออเจ้าตีกัน
จำให้เจ้าจีก่อน
หนัก
ใส่นักๆอืม
หมู
แคบหมูไก่เอา
ไก่
ใส่
ไก่วิเชียรวะ
ไก่ย่างวิเชียนให้ว่าออกไปจะห่มมาเจ้า อืมมาเนอะเจ้าตีเจ้าตามากินข้าวด้วยกันเจ้ามาพี่น้องทั้งหลายกินข้าวด้วยกันเจ้า
อ่อนยอก
ยอกอ่ะไข่แมงมันเน้นๆโอ้ลืมจ้อน
จอนะเนี่ย
ซุปเปอร์เอิร์ธนี่เนาะ
ซุปเปอร์โอนรอบละ
อืม
โอ้หมอกบ่หิ
อืม ล้ำเนาะ
อืม มาดูหมอก
อืม ปอไปด้วยไปคุดมา เมื่อแต่แล้วอ่ะแล้วก็แม่ไปด้วยป่ะ มันเกินยากคำเตียนนะจะลองพลอยเอาเอาเอาต้มก่อนนะเจ้าต้มใส่เกียร์แล้วก็เอาแจ่สองพิษไว้ รอไปยุ่ยมาหืมได้กินก็รู้เหมาะหอมก็
อืม เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยเนาะ
อืม อืม
เออจำเป็นต้องใส่ก่อน
ลืมจ้อนตัว
จำเป็นจำเป็นดู
จ้ะอืมอืมได้เนาะนี่นะอืมอืม
อืม
ไปได้จะได้นี่ คุกับปอ ของแป้งหรอ
อืม
ของมันแบบของแป้งของเขียมเนาะ
อืม
บ้านเฮาแต่ก็มันได้ซื้อซะนะ เฮาแต่ก็คุดเอาน่ะเนาะแต่ว่ามันเขียมเจ้านี่นะไข่แมงมันไทยมันก็กินนะมันคือไข่แมงมันนะเจ้า
เป็น
เปิ้นห้องว่าไข่แมงมันมกอันนี้นะมันสามารถเอาไปเนี่ยได้หลายอย่างนะจอมก็ได้เอาไปแกงใส่ต้นหอมก็ได้เนาะแกงใส่ผักกาดก็ได้ใส่ผัก ผักจีน่ะเนาะผักจีเนาะผักขี้หูดน่ะ
อืมผักหูด
อืมแกงใส่ผักขี้หูดก็ได้ แต่อันนี้เขา เอามก
มก เนี่ยมก
มกอังเด้อ
โอ้แกงผักกาดมก
อืม
อืมมกแล้วเปิ้น
เปิ้นเปิ้นว่าเอาออมใส่ต้นหอมอ่ะดอกหอมอ่ะเหมาะ
อืมเอาแกงหมักใส่แกงผักกาดมก
แล้วแต่คนมักเนาะ
อืม
อืม
ตกอู้นางทางหาออกงานละพอเฮ้ย
อืมมันนั่งข้างห้า
อืม
อืม มาเนอะเจ้าน้ำขนาด มากินด้วยกัน นี่มีเหรียญเนาะนี่เนาะ
อืม
อืมมีเหรียญ บอกไปด้วยว่าพูดได้น้ำพุว่ะน้ำพุเบอร์สิบหกแน่
นักขนาดทุ่มเงินใช่ปะ
อืม เก็บไว้หลายปีมันได้คุดไว้คุดใกล้ๆบิวจะมาแบบ
อืมเราลูกสาวเหมือนไอ้หรอ
อืมแล้วลูกสาว อืมก็ยังเส้นก็มอหอจะหอมนะ
อืม
ร้านอยู่ตรงไหนฮะ
สันกลางเนี่ย
มันสัตว์กลางมาแล้วโอ้ล้ำเลยเป็นมักจีนมักฮะ
อ่าจอน้ำจิ้มไปไหนเฮียเดี๋ยวมาด้วยกัน
อืมให้บุญ
เออ
เอาก่อน
อืมน้ำก็
ของก็เอิญมาลำบุญ ห่อนแบบ
อืม
ตากแดดทำงานห่อนแล้วนี่กันแม่
นี่ต้องไปเนาะ
อืม
งบตัวเดียวตัวแดด
กว่ากว่าลูกสาวลูกใจดำดำอยู่แล้ว อืม จำธรรมดาไม่ได้นะต้องใจมืออ่องเขาลองนี่
อืม
อ่องเขาลองนี่มีจอดลืมจอด จอดเสียม ธรรมศาสตร์นะเจ้าคนเหนือมันกินข้าวอย่างเนาะ มันเข้ากับมืออย่างเนาะมันธรรมศาสตร์ของเขาเนาะเขาก็
อ๋อบ้านเฮาน่ะพอมีผลไม้ดู
อืม
อ๋อเยอะแยะเนี่ยเงาะสปะสเปดตั้งหลังเนี่ยอะโวคาโดอุ้ยสมาร์ทมีหมดนะที่นี่นะบ้านเฮานะ
อืม มีหมดนะเจ้ามังกรออกหน่วยนั่นนะ
อืม
เชอรี่ดอยก็มีแล้ว
ตั้งตั้งติดแกมข้าวพริกดู
โล่งไปเลย อืม แคมก็พริกดู อืมเน่นๆอยู่แล้วทำไมลำบอด บึ้มจ่าปากบึ้นพื้นจืดหน่อยตัว
หัว เดี๋ยว อืม
อืมเนาะเบิ่งเอาเข้า เออพ่องก็มันใจนะยกก็เข้ามาละเปิ่นยก
เออเพิ่งไปเดียดบนมันเนาะ
เออเปิ้นเปิ้นเบียดบนเปิ้นเปิ้นได้กี่ข้าว
เอินใจเหรอ
<laughs> อืมเนาะ เนี่ยหม่ำหม่ำเกี่ยวปุ่นเกี่ยวเพื่อน อืม เนาะ อืม
ต่างโอดเนาะแต่
อืมสั่งโอ้ย
เอาไปเก็บไว้ให้นะ เอาไปเจาะกันเดินเนาะ จีจีเล็มๆ
ไก่ย่างก็ล้ำ ขวางหันน่ะไปยังบุดหมามากิน
มันเฮา ละลายหมด
อืม ไก่ก็มี
ดูซื้อ
ซุปเปอร์โอ๊ต
โอ้เน้นแมงมันไก่แคบหมูในไว้ที่หลัง
เออนี่ที่หลังนี่นะตัวประกอบได้นี่นะ อันนี้กันนี่นางเอก นางเอกอยู่นี่อันนั้นตัวประกอบ
อืม เอกกับพี่ยุ้ยเพกอะ
นี่ละ พระเอกไอ้ว่าเนาะ
ไม่ว่าตัวประกอบ
เหรอ
อืม โอ้นี่กัดท่อ จะตีแห้งละเฮ้ยลูกกินจะติ๊ก
อืมลูกกินนะ
แหลมปอกอะ
เจ้าตีบอกว่ากำน้อยลำใบหมู อืมไปถึงมันได้เหลียนะนี่นะ น้ำก็หีบหมดละอืม
อืม
ได้แล้วเดี๋ยวเห็ดถอบ สถานีต่อไปเห็ดถอบเนาะ
เหรอ
เห็ดถอบ เห็ดด่านลูก
ปะเหรอ
สปะเนาะ มาถึงตีเรากินยังว่ากะ เดี๋ยวคุณดอยไปเก็บเห็ดเจ้าไปสักวัน รอในพานในพานหมาเดี๋ยวในพานหว่างเดี๋ยว
ผ่าน แอวก็เปลี่ยนเดี๋ยว
อืม ในพานไปส่งเที่ยวอยู่ คิวคิวยาวในพาน
อืม บดก็ห่อนนะบ้านเฮาเนาะ
อืม
กินแล้วมันเด้อ อืม
กินพริกผังเขา อืม หมดแล้ว อันนี้จากขยะก็ล้ำนะคมได้
เหมือนกันนะเดี๋ยวเครื่องไปแล้ว
จ้ะ
ก่อน
ตึกกี่ตัวเขี้ยวมันดีเบิ่นไม้กะ
เท่าเลยเหรอ
อืม อืม นั่นก็ไม่ได้กินแต่นะ เจ้าบอง
เอาครับกระบองมา
อืมเจ้าบอง ปนวน
อืมแบบเป็นคนอีสานไม่รู้เพศหรอ
อืม
คนภาคอีสาน
อีสานเป็นมาแต่งงานเฮียเนี่ยเจ้าบองล้ำเจ้าลำใบลำบอดคนโคราช อืม นะมดลึกดู
อืม
กินข้าวทั้งหมดอ่ะอ่ะแบ่งกัน จำเนี่ยไปที่มันดีเหลือ
อืมหา
อ่ะกึ่งอืมจำ มาอันนี้ดอกข่าเนาะเจ้าเป็นหามาดอกนะ มาโชว์มันงามได้
ด้วยกันแสดง
อืมโอเค เป็นว่าใช่ยังแรง
อืม
เอาไว้แกงแค่แล้วอันนี้นะเอาไว้แกงแค่
ว่าได้ห้ามหยุดแข็ง
เจ้าอันนี้ ไปก่อนเจ้า พักกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีเจ้า
ครับ
เขาก็จะรู้ลงปาก